สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการลง raid บอสนีโอเดโลนครับ หรือว่าเส้นทางหลบหนีแห่งรุ่งอรุณนะครับ raid นี้เป็น raid สี่แบบเดี่ยวนะครับผม ขั้นที่ผมจะมาแนะนำจะเป็นขั้นที่สิบนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ครับ มันตีค่อนข้างยากนิดนึงครับ ตรงที่ว่ามันชอบพุ่งไปพุ่งมาครับ แล้วบางทีอ่ะมันทำให้เราคิดว่า damage เราไม่พอนะครับ เราจึงมีวิธีจัดการต่างๆครับ แต่ว่าเราไปดูทีมมันที่ใช้กันก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะมี item แล้วก็ stat ขั้นต่ำที่ควรนำมาลงบอสตัวนี้นะครับ หรือว่าดูเป็นพอเป็นพิธีหรือแนวทางนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจัดทีมแล้วนะครับ สี่ตัวที่ใช้นี่จะเป็นแบบว่าเหมือนที่เราเคยใช้เลยครับ ต้องส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องมีก็นั่นคือลูดี้แล้วก็เฮนรี่นะครับ เพราะว่าตัวตัวนี้จำเป็นมากเลยครับ อย่างลูดี้เนี่ยเป็นตัววิชิตบอสแล้วก็เฮนรี่เป็นตัวกันสถานะนะครับ ส่วนสองตัวที่เหลือเป็นตัว heal แล้วก็ตัว damage ครับ ตัว heal ผมแนะนำยังไงก็ต้องเป็นคารินนะครับ เพราะว่าเผื่อเราพลาดตัวละครตายเราสามารถชุบขึ้นมาเล่นต่อได้นะครับ แล้วก็ตัว damage นะครับ ผมใช้เป็นลาเชลเพราะว่าไม่มีตัวอื่นใช้นะครับผม stat ลูดี้ครับหรือว่าตัวแทงครับที่แนะนำนะครับ นี่เลยครับ ทางป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ เอช พี สองหมื่นห้าพัน ครับ ควรอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า บอสตัวนี้นะครับ ถ้าแบบว่า เราโดน skill บ่อยๆเนี่ยเราก็ตายได้เหมือนกัน แล้วตัว heal เราจะ heal ไม่ทันนะครับผม stat ประมาณนี้ก็โอเคในการลงนะครับ ส่วนเครื่องประดับนะผมใส่เป็นของฟ้านะครับ เพราะว่าเผื่อบางคนไม่มีครับ ของแดงมันค่อนข้างหายากครับ แล้วก็บางทีต้องผ่านเนื้อเรื่องหรือต้อง drop ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยใช้สีฟ้าลงมาให้ดูครับ แล้วผมต่อไปนะครับ เป็นตัวของเฮนรี่นะครับ เฮนรี่นะครับ ใส่เซตนี้เลยครับ เพิ่ม level skill ครับ ใส่ครบเซตเลยครับผม ส่วนเครื่องประดับนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วผมจะใส่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันหาง่ายครับ สีฟ้า แล้วก็เฮนรี่ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวเอามากันสถานะครับ อาจจะทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ก็ stat ประมาณนี้นะครับ ส่วนของก็ประมาณนี้เลยครับผม ส่วนตัว damage นะครับ ใครที่ใช้ลาเชลเหมือนผมนะครับ ผมแนะนำครับเลือดสี่สิบก็พอนะครับ อันนี้ผมเปิดได้มาเลยทำสี่สิบสองนะครับ แล้วก็ stat นะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ แต่ damage อ่ะผมแนะนำทำให้เลย หกพัน ก็ดีกว่านะครับ เพราะว่า ห้าพันเก้าร้อย เนี่ย damage มันค่อนข้างมินเมนะครับ แล้วก็เลือดกับป้องกันก็ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ครับตัว damage เราดูแค่ damage ครับ แล้วก็ ดูตอนที่ตีกับบอสครับว่ามันไหวไม่ไหวนะครับ แล้วก็นี่ครับใครใช้ตัวเดียวผมว่าประมาณนี้เลยครับ stat ต่อมาครับเป็นหน้าของตัว heal นะครับ ตัว heal ครับผมใส่เซตลด cooldown หมดเลยนะครับ เพราะว่า ผมกลัวว่าคารินจะ heal ไม่ทันนะเพราะว่าแบบ ตัวแทงเราอะโดน damage เยอะนะครับ ถ้าจะ heal ให้มันนานผมคิดว่าควรจะมีลด cooldown ครับ แล้วก็ใส่เซตลด cooldown มาเลยครับ ของเครื่องประดับ ส่วนเลือดนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ ตอนนี้ฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของตัวเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับใส่ลด cooldown หมดเลยครับ ไม่ไม่รู้ว่าใครใส่ยังไงแต่ผมใส่อย่างนี้ครับ ผมแนะนำอันนี้แล้วกันครับ เพราะว่าตอนผมผ่านผมใส่เซตนี้ครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นตัวเดิมครับ เป็นไอรีนนะครับ แล้วรูปแบบจะเป็นรูปแบบรูปแบบนี้ครับ ผมใช้รูปแบบนี้เพราะว่าตัว damage ของผมอ่ะเป็นตัวโจมตี เป็นตัวประเภทโจมตีครับ ผมก็เลยใช้แผนนี้ เพราะว่าประเภทโจมตีจะได้แบบโบนัสเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ mastery นะครับ ของผมอ่ะจะอยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนใครที่อยากว่าสบายกว่าผมหรือเล่นแล้วผ่านง่ายกว่าผมนะครับ ผมแนะนำครับเลเวลที่ เก้าสิบ เลยครับ เพราะว่ามันจะมีตัวช่วยเพิ่มการสถานะขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตรงนั้นนะครับ เราจะทำให้เราผ่านด่านหรือ raid อื่นง่ายขึ้นกว่านี้ครับ เพราะว่าการสถานะมากขึ้นครับ รวมไปถึงการในเรื่องของโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับ mastery นี่สำคัญมากครับ ควรเก็บบี้ไว้อัพด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูวิธีการเล่นของการเจอบอสตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ หรือเป็นวิธีเล่นให้ผ่านนะครับ ส่วนใครที่ผ่านแล้วก็สามารถนำคลิปผมไปแนะนำคนอื่นที่ยังไม่ผ่านได้ครับ เพราะว่าเผื่อจะเป็นแบบ ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาของผมให้คนอื่นดูครับ เพราะว่าผมก็ทำค่อนข้างที่จะ เอ่อทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่แบบของไม่ค่อยมีหรือว่ามีตัวจำกัดอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายใน dungeon แล้วนะครับ หรือว่าใน raid นะครับ อันดับแรกนะครับ เราควบคุมตัวละครเราครับ ไปอยู่ชิดมุมฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเผื่อเวลาบอสเนี่ย จะพุ่งเนี่ยจะได้พุ่งติดกำแพงครับ เราจะต้องไม่ต้องเดินไกลนะครับ ส่วนตอนนี้บอสก็ใช้ Ultimate Skill ครับ เราก็ไปขัดบอสเลยครับ ไอ้บอสตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะ เราไม่ควรล่อบอสไปอยู่ในกลาง map นะครับ หรือว่าผ่านกลาง map นะครับ เพราะว่า บอสจะปล่อย skill ที่เป็นเสาสีม่วงครับ เมื่อเราวิ่งไปโดนหรือวิ่งผ่านเนี่ย มันจะโดนดูดและทำ damage นะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือพาบอสอะพุ่งมาอยู่ในที่มุมนะครับ หรือไม่ก็มุมอับ ทางที่แบบว่าพุ่งแล้วมันตันแล้วเป็นที่ขอบนะครับ แล้วอย่างตัวอย่างครับ ผมก็พาบอสพุ่งมาที่ขอบนะครับ อีกอย่างนะครับ ถ้าเราพาบอสพุ่งมาที่ขอบเนี่ย เวลาเราเดินไปตีต่อ มันจะ ไม่ต้องเดินทางไกลครับ แบบเดินแป๊บเดียวก็ถึงครับ สามารถทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันทำไม่ได้จริงแล้วก็ พาบอสไปติดขอบ ที่แบบว่าไม่ไกลมากนะครับ แบบว่าไม่ต้องผ่านกลางแบบนะครับ ครับผมนะครับ เห็นเสาซ้ายมือครับ เสานั้นนะครับ ที่ทำ damage ใส่เราครับ เราควรที่จะหลบ หลบไว้นะครับ แบบว่าส่วนใหญ่อะมันจะออกกลางแบบครับ แต่เราอะพาบอสไปขอบนั้น เราก็เล่นปกติเลยครับ ตีบอสแล้วก็หลบ skill แบบว่าง่ายๆเลยครับ อ๋ออย่างก่อนหน้านี้ผมพูดเรื่อง mastery ไปนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ mastery นะครับ ส่วนของศักยภาพหรือพวก ที่อัพตัวละครเราครับพลังแฝงหรืออะไรสักอย่างนะครับ เราก็ควรอัพไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะทำให้ตัวละครเรา damage แรงขึ้นถึกขึ้น พลังป้องกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ นะครับของผม mastery อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ ก็จะโดนแบบว่าสถานะบ่อยค่อนข้างบ่อยเลยครับ ผมคิดว่า ส่วนใครที่อยากสบายหรือไม่อยากติดสถานะมากครับ ให้อัพ mastery ไปที่ขั้น เก้าสิบกำลังดีเลยครับ หลังจากที่เราวิชิตบอสเสร็จนะครับ มันจะมีสถานะ stun อะบนแถบข้างล่างเลือดของบอสนะครับ จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ ถ้าสัญลักษณ์นั้นอะ ใกล้จะหมดอะเราควรถอยห่างออกมาจากบอสครับ เพราะว่าบอสอะจะเรียกเสาสีม่วงลงมาปักนะครับ ตรงนี้เราต้องระวังด้วยนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะเสียเลือดฟรีโดยใช่เหตุนะครับ ครับผมก็ไม่เดินเข้าไปตีนะครับ ผมไม่อยากโดน skill เสาสีม่วงครับ ผมก็รอบอสพุ่งมานะครับ เนี่ยครับจังหวะนี้ครับเวลาติดสถานะแล้วมันหลบ skill ไม่ได้ มันจะเป็นแบบว่า เราก็ต้องแบบเนี่ยใช้คารินนะครับชูชีวิตขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าเราไม่มีคารินอย่างเงี้ยครับเหมือนเราก็ต้องตีใหม่เลยครับเพราะว่าตัวกันสถานะเราตายนะครับอย่างเมื่อกี้ อย่าว่าแต่ตัวกันสถานะครับอย่างตัวอื่นตายเราก็เล่นยากเหมือนกันครับเราก็ต้องอาจจะต้องรีใหม่หรือว่าเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ ถ้าเรามีคารินอ่ะบางทีเราตายแบบว่าเราตายบางตัวตายสองตัวนะครับ แต่ว่าคารินเราไม่ตายเราก็ชุบขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ แล้วก็หลังจากคลิปนี้จะเป็นคลิปของบอสบอสคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมมาอัดไว้ครบแล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่มีเวลาเรียบเรียงหรือไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ผมก็เลยอาจจะลงช้าไปมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังคิดว่าอาจจะมีผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่แบบ ยังไม่ผ่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการลงนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ